ริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว อย่าให้ใจของเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรื่องเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ ปรับทั้งกายปรับทั้งใจ ให้สบายสบาย ถ้าเราหาจุดสบายของเราได้ สบายทั้งกายสบายทั้งใจถ้าหาได้ก็ง่ายนิดเดียว สบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อนนะจ๊ะ อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ หาจุดนี้ให้เจอ จุดสบายนี่มีอยู่ในตัวของเราทุกคนเลย คืออารมณ์มันจะไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย อยากอยู่กับอารมณ์นี้ความรู้สึกนี้ไปนานๆโดยไม่เบื่อหน่าย จะนั่งไปนานแค่ไหนก็ได้ แม้ไม่มีอะไรมาให้เราดู เรายังรู้สึกสบาย หาจุดสบายตรงนี้ให้เจอนะจ๊ะ ถ้าสบายใจสบายกายในวินาทีนี้ หาจุดสบายได้ในวินาทีนี้เนี่ย เราก็จะเข้าถึงธรรมได้ภายในวินาทีนี้ เพราะฉะนั้นมองข้ามความสบายไม่ได้เลย อย่าฟังผ่านไปนะลูกนะ ที่เราเสียเวลาไปกันนานเนี่ย หลายวันหลายเดือนหลายปี เข้าไม่ถึงธรรมสักที เพราะหาตรงนี้ไม่ได้ เราไปตั้งใจกันเกินไปมั่ง ไปบีบไปเค้นไปเน้น จนเคยชิน เพราะนั้นต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ สำคัญนะลูกนะสำคัญนะลูกนะ ปรับตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวบุญเก่าที่เราเคย ได้ธรรมะมาข้ามชาติ จะได้ช่องส่งผล ให้ใจของเรากลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ แล้วก็ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่กลางกาย อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ ประสบการณ์ภายในก็จะเริ่มเกิดขึ้น ตั้งแต่ตัวโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวขยายบ้าง ยืดบ้างย่อบ้าง ตกจากที่สูงบ้าง จะเคลื่อนกลับไปสู่ภายใน และความสุขความบริสุทธิ์ก็บังเกิดขึ้น อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราจะมีความสุข ใจเราจะบริสุทธิ์กิ้งเกลี้ยง ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรเลย และความมืดในใจก็จะถูกทำลาย ความสว่างภายในก็จะบังเกิดขึ้น ความสว่าง ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ของใจ ที่เพิ่มขึ้น การเห็นก็จะตามมา เราจะเห็นภาพในกลางความสว่างนั้น สว่างน้อยก็เห็นได้อย่างเลือนลาง สว่างมากก็ชัดเจน แจ่มแจ้ง เป็นดวงบ้าง เป็นดวงใสๆ เป็นจุดสว่างบ้าง ดวงบ้าง เป็นกายบ้าง เห็นตัวเองบ้าง เห็นองค์พระใสๆบ้าง ทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นจากความสบาย ทั้งกายและใจ นั้นจะสบายนี่ ต้องหาให้เจอนะลุงนะ ทำควบคู่กับชีวิตประจำวัน ถ้าเราอยู่ทางโลก ก็ควบคู่กับการทำมาหากินทำมาค้าขาย ทำมาสร้างบารมี ทำควบคู่กันไป สักวันหนึ่งเมื่อ เราหาจุดสบายนี้เจอ บุญเก่าที่เราเคยเข้าถึงธรรมก็ได้ช่อง ดึงดูดใจของเราให้เข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้น จุดสบาย มีความสำคัญอย่างยิ่ง เรารู้ว่าใจเราควรจะไปวางอยู่ที่ตรงไหน ซึ่งตอนสุดท้ายก็ต้องมาลงที่ตรงกลาง กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ สุดท้ายก็มาลงตรงนี้ เพราะนั้นเบื้องต้นความสบาย อยู่ตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน อย่างง่ายๆนะจ๊ะ และถ้าหากเราเห็นภาพโลๆลางๆ 5% 10% เห็นแค่ไหนก็ พึงพอใจดูแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบไปบีบไปเค้นไปเน้นภาพ ให้มันชัดเจนได้ดังใจของเรา อย่างนั้นไม่เอาเลยจ้ะ มีให้ดูแค่ไหน ก็ดูแค่นั้นไปก่อน อย่างสบายๆ และก็ทำซ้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 ำทุกวันทุกคืนทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดิน ได้มากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ให้สม่ำเสมอ มีสติสบายสม่ำเสมอ เราเลิกนั่งแล้วออกจากการนั่งสมาธิก็มาสังเกต มันสังเกตดู เรานั่งได้ผลดี เราทำอย่างไร เรานั่งได้ ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะอะไร และก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปนะลุงนะ เดี๋ยวไม่ช้าเราก็จะสมหวัง ในการฝึกใจให้หยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆได้อย่างง่ายๆบุญที่จะ บรรลุธรรม เข้าถึงพระธรรมกายในตัว บุญนี้มีกันทุกคน แต่ไม่ได้ช่องส่งผล บางคนก็ได้ช่องเร็วบางคนก็ได้ช่องช้า ขึ้นอยู่กับเรา ทำถูกหลักวิชาไหม ฝึกหนักไหม ฝึกหนักอย่างถูกหลักวิชาไหม นี่คือข้อสังเกตนะจ๊ะ ถ้าฝึกหนักอย่างถูกหลักวิชาดังกล่าว ต้องได้ทุกคน วัดง่ายๆว่าเรามีบุญขนาดไหน เราก็สร้างบารมีมันทุกอย่างเลย ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งทำด้วยตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นเขาทำด้วย ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไร จะเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราไม่เคยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนั้นเลย มุ่งมั่นในการสร้างบารมีกันอย่างเดียว สวนกระแส กิเลสโลก จนเป็นปกติ เป็นปกติของเรา เป็นความอัศจรรย์ของชาวโลก และความเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นความจริง ที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกการกระทำในการสร้างบารมีของเรา อยู่ในสายตาของมนุษย์ ของเทวดาทั้งหลาย ของผู้มีรู้มีญาณมีฌาน มีอานุภาพ ภาพดีๆที่เราสร้างบารมีนี้เนี่ย ไปปรากฏทุกแห่งในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ ของ พระผู้มีรู้มีญาณมีฌาน ที่นั่งตามลำพังมั่ง นั่งเป็นหมู่เป็นคณะบ้าง ในทุกหนทุกแห่งไม่มีว่างเว้นเลย สภาพการสร้างความดีทั้งทานศีลภาวนาดังกล่าวนั้น ไปปรากฏให้ท่านเหล่านั้นได้เห็น ที่เป็นกายละเอียด ก็ยิ่งเห็นชัดเจน ชาวสวรรค์ผู้มีกายละเอียด ตาละเอียด ทั้งภุมมเทวาลุกขเทวาอากาศเทวา ชาวสวรรค์6ชั้นพรหม16ชั้น โลกพรหม4ชั้นอายตนะนิพพาน ก็เล็งแลเราอยู่ ได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการทั้งสิ้น โดยที่ลูกไม่รู้ตัวกันเลย เพราะฉะนั้น ให้ลูก ปลื้มอกปลื้มใจไว้เถิด ว่าความดีบารมีทั้งหมดที่เราทำนั้น อยู่ในสายตาของ ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายผู้มีรู้มีญาณมีฌาน มีอานุภาพ มีตาทิพย์หูทิพย์ ที่เขาได้ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ กิตติศัพท์อันดีงามนี้ก็ กระจายไปทั่ว โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพญามารจึงสะดุ้งพลุบ นั่นก็เป็นเรื่องปกติของเขา ที่จะต้องขัดขวาง การสร้างบารมี ปกติฝ่ายบุญเราก็ทำอย่างบุญ ต่างคนต่างทำกันไป ให้ลูกนึกถึง บุญเหล่านี้เนี่ยด้วยใจที่ใสๆนึกโดยการวางใจเฉยๆณจุดสบาย อย่างง่ายๆ ใจใสๆใจเย็นๆนึกถึงบุญเหล่านั้น รวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จะจำง่ายๆอยู่ในบริเวณกลางท้อง เป็นดวงใสๆ ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรโลกพิจารณาแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยใสเหมือนน้ำใสๆ กลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ให้ใจของเราแตะ เบาๆ อย่างสบายๆดวงบุญนี้ติดไปทุกกายเลย ติดตั้งแต่กายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด กายรูปภพหยาบละเอียด ก็ถึงกายธรรมในกายธรรมทั้งหยาบละเอียด ตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต ติดทุกกายเลย เป็นดวงบุญที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า กระทั่งไปสู่เป้าหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรม ให้ลูก รวมใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ไอ้โลกทุกคนหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรคังบันทาวิสัพโส เตตลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต